กระจกมันหลอกตานิดหน่อยอะ
ตัวใหญ่ไม่ยอมกิน กุ้งลากไปกินแล้ว
ดูกันกินแซลมอน พ่อแซลมอนมาจากไหนอ่ะ
ในช่องแข็งไง
อ้าวของแม่ที่ซื้อฟรีซไว้นี่
ใช่
ซื้อจนลืมไปแล้ว
กินเร็วไป
เออ กุ้งลากไปกินแล้ว
ปลาตัว40 บาท อาหารแต่ละมื้อนี่
หมดไปหลายร้อยแล้ว
กินเลย ไม่อร่อยบ้วนทิ้ง นั่นไง ไปแล้ว โอ้โหเลี้ยงไม่เชื่อง
กุ้งกินต่อ มันอิ่มแล้วมันดูท้องมัน
ไม่ได้กินมา2 วันแล้ว
<laughs> เหมือนพองตัวตลอดเวลา ไม่ได้พองตัวนะครับ อ้วนนะครับ
ไปไป ไป ใครไม่กิน ตัวเล็กกินแหละกินเข้าไป
<laughs> ปลาใสมันก็ไม่สนใจเลยนะ
มาใส่มันรอกินเศษเนื้อใช่ แต่ทำไมตัวใหญ่พุงมันใหญ่ มันแอบกินกุ้งไปแล้วเหรอ
<laughs> กุ้งหายไปเหรอ
นับดูก็มี4ตัวเท่าเดิมอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
มันยังย่อยไม่หมด
1 2 3เหลือกุ้ง3ตัวอ๋อ4ตัวตรงนั้น
นี่ถ้าให้อาหารเม็ดท้องอืดตายไปนานแล้วนะ
ไปดูถ้าไม่กินแล้วก็เอาออก ตัวเล็กอะกินตัวใหญ่ไม่สนใจเลย
มันเป็นลุมกินกันที่มุมตู้แล้วครับ นะหลบกล้องนะ โชว์ตัวหน่อย นั่นดีมาก <laughs>